ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งในวงการฟุตบอลอังกฤษยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตามด้วยผลงานที่ย่ำแย่เมื่อซีซั่นที่แล้ว ทำให้ทีมดังแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษทีมนี้ต้องตกชั้นไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง การปรับเปลี่ยนสถานะจากทีมระดับพรีเมียร์ลีกเป็นทีมลีกล่างทำให้นิวคาสเซิลไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในตลาดซื้อขายหน้าร้อนที่ผ่านมาได้ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ งานแรกของไมค์ แอชลีย์ในฐานะเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลคือต้องเก็บผู้จัดการทีมระดับท็อปอย่างราฟาเอลเบนิเตสให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ ซึ่งด้วยโปรไฟล์ผ่านการคุมทีมระดับชั้นนำของยุโรปมามากมาย จึงต้องให้เครดิตกับแอชลีย์ที่สามารถโน้มน้าวให้ราฟาอยู่กับทีมต่อไปได้สำเร็จ ราฟาเผยหลังจากขยายสัญญาคุมทีมในระยะยาวว่าแม้จะต้องตกชั้นแต่นิวคาสเซิลก็ยังเป็นทีมใหญ่และมีศักยภาพเป็นทีมชั้นนำในอังกฤษในอนาคตพอถ้าไม่อย่างนั้นตนจะไม่อยู่กับทีมต่อไปแน่นอน เมื่อตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไป อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจึงทำการผ่าตัดทีมขนาดใหญ่ แนวรับซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ทีมตกชั้นเมื่อซีซั่นก่อนเป็นอย่างแรกที่ถูกแก้ไข กองหลังคนเก่าที่หมดสภาพอย่างฟาบิโซ โครชินี สตีเวนเทเลอร์ และไรอันเทเลอร์ ถูกปล่อยตัวจากทีมแบบไม่มีค่าตัวทั้งหมด ก่อนที่ทีมจะมีการดึงปราการหลังคนใหม่เข้ามาร่วมทีมทีละคน คนแรกที่นิวคาสเซิลดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับแต่เป็นผู้รักษาประตูอย่างมาเซลที่ดึงมาจากเกนต์ด้วยค่าตัวราวห้าล้านปอนด์ ซึ่งหลังจากย้ายมานายด่านวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ยึดตำแหน่งตัวจริงของนิวคาสเซิลทันที ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างทีมครูได้รับบาดเจ็บอยู่และเมื่อหายครูก็ถูกปล่อยให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมยืมใช้งานเพื่อตัดปัญหาการแย่งตำแหน่งในทีม จากนั้นแนวรับอีกห้าคนก็ถูกดึงตัวมาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเคซุสกาเมสตัวเก่าจากแอตมาดริดแกรนแฮนลี่จากแบ็กเบิร์นโรเวอร์ส คีแรนคาร์กจากแอสตันวิลล่า ดีอันเดเยตลินจากทอตแนมฮอตสเปอร์และอาชาบราซาจากปาเลโม แนวรับ หก รายที่สาริกาดงดึงตัวมาร่วมทีมนั้น มีค่าตัวรวมกันเกือบ สามสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยคนที่ค่าตัวมากที่สุดก็คือแกนเฮนรี่ที่รายงานระบุว่าอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ขยับมาที่แดนกลาง นี่อาจเป็นจุดที่นิวคาสเซิลไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะเดิมทีขุมกำลังเก่าต่างถือว่าเป็นจุดแข็งของทีมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามจากการที่ทีมตกชั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเก็บนักเตะฝีเท้าดีให้อยู่กับทีมต่อไปได้ทั้งหมด โดยเฉพาะสตาร์ต่างชาติที่ไม่ได้ผูกพันกับสโมสรแต่แรกอยู่แล้ว มิดฟิลด์คนแรกที่ย้ายออกจากนิวคาสเซิลหลังจากตกชั้น คือแอนดรอส ทาวเซนปีกชาวอังกฤษ ที่เพิ่งมาร่วมทีมก่อนหน้านั้นแค่ หก เดือน โดยทีมที่ซื้อไปก็คือคริสตัลพาเลซที่สนนราคา สิบสาม ล้านปอนด์ จอร์จินโย ไวนาดุม ดาวซัลโว สิบเอ็ด ประตูของนิวคาสเซิลเมื่อซีซั่นก่อน เป็นอีกคนที่ย้ายออกไปตามความคาดหมาย อย่างไรก็ตาม นิวคาสเซิลสามารถเรียกค่าตัวของจอมทัพทีมชาติฮอลแลนด์จากลิเวอร์พูลได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นแค่ปีเดียว พวกเขาใช้เงินแค่ สิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อกวาดนักเตะมาจาก พี เอส วี ไอโฮเฟน ดีลที่นิวคาสเซิลใช้เวลาจัดการนานที่สุดในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็คือกรณีของมุสซาซิโซโกที่ทำผลงานดีกับทีมชาติฝรั่งเศสในยูโร สองพันสิบหก การตั้งค่าตัวไว้สูงถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ ทำให้ทีมที่สนใจต่างไม่กล้าสู้ราคา ซึ่งกว่าจะได้บทสรุปก็ต้องรอจนถึงวันสุดท้าย และเป็นสเปอร์ที่ยอมจ่ายเงินจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ นอกจาก สาม รายที่กล่าวมา นิวคาสเซิลยังขายเลมี่กาเบลร่าให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ รวมถึงปล่อยตัวที่คาดว่าจะไม่ได้ใช้งาน อย่างเซียมเดยอง ฟอริยองโตแวง อองรีเซเว่ และแซมมี่อเมโอบี้ ออกไปด้วยรูปแบบการยืมตัว โดยมีออปชั่นซื้อขาดในช่วงจบซีซั่น หากดูรายชื่อกองกลางที่ถูกปล่อยออกไป หลายฝ่ายอาจจะกังวลเรื่องประสิทธิภาพของนิวคาสเซิลว่าจะด้อยลงไปกว่าเดิมหรือไม่ อย่างไรก็ตาม บรรดาตัวใหม่ที่ถูกดึงเข้ามาก็นับว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน แมตต์ริชชี่ ปีกจอมยิงไกลถูกซื้อตัวมาจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของทัพสาริกาดงในตลาดรอบล่าสุดนี้ อย่างไรก็ตาม หากดูที่ผลงานของเจ้าตัวเมื่อปีที่แล้ว หลายฝ่ายคาดว่านี่น่าจะเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่า เพราะทีมไม่มีปีกซ้ายนี้มานานแล้ว รวมถึงเป็นการเติมเต็มการย้ายของแอนดรอส ทาวเซนได้อย่างลงตัว ทั้งนี้การย้ายมาของริชชี่ รวมถึงการได้ตัวไอแซคเฮเดนมาจากอาร์เซนอล โมฮัมเหม็ดดิยาเม่จากฮัลซิตี้ และยืมตัวคริสเตียนอัตซูมาจากเชลซี ทำให้ภาพรวมแดนกลางของนิวคาสเซิลชุดลุยแชมเปี้ยนชิพไม่ได้ด้อยไปกว่าชุดปีที่แล้วแม้แต่น้อย เพราะต้องไม่ลืมว่าขุมกำลังเก่ายังมีนักเตะเกรดดีอย่างจอนโจเชวี ชิคเตียวเต้ แจ็คโคแบก และโยฮันกุฟฟองคอยสนับสนุนทีมอยู่ แดนหน้านิวคาสเซิลเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยมาก คนเดียวที่ย้ายออกไปคือปาปิสเดมบาซิเซ่ดาวยิงชาวเซเนกัลที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมหลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่ครั้งล่าสุดนี้จะลงเอยกับซันตงลู่เหนิงในจีน ขณะที่ตัวใหม่ที่เข้ามาทดแทนประกอบไปด้วยดไวท์เกลจากคริสตัลพาเลซที่ราคา สิบ ล้านปอนด์และดาริลเมอร์ฟี่ตัวเก่าจากอิปสวิชทาวน์ที่ย้ายมาแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งเมื่อรวมกับแกนหลักเดิมอย่างอโยเซเปเรนและก็อเล็กซานดรามิโตวิชทำให้น่าจะเพียงพอต่อการสู้เกมลีกที่จะเตะกัน แปดถึงเก้า เดือน สรุปภาพรวมตลาดซัมเมอร์ของนิวคาสเซิลหากนับเฉพาะผู้เล่นชุดใหญ่ พวกเขาซื้อเพิ่ม สิบสอง คน และยืมตัว หนึ่ง คน ขณะที่นักเตะย้ายออก แบ่งเป็นขายออกไป เก้า คน และปล่อยยืมมากถึง สิบเอ็ด คน โดยยอดบัญชีการซื้อขายนักเตะ เมื่อคิดออกมาแล้ว ทีมดังแห่งถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คยังติดลบอยู่เล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม พวกเขาเป็นทีมที่มีตัวเลขเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะมากที่สุดจาก ยี่สิบสี่ ทีมของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเลย และจะว่าไปมีบทบาทในตลาดซัมเมอร์มากกว่าบางทีมในลีกใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำ นิวคาสเซิลได้รับการยกย่องจากสำนักพนันถูกกฎหมาย และนักวิจารณ์ชื่อดังหลายราย ให้เป็นตัวเต็งแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาลนี้ พอพวกเขาถูกมองว่ามีทุกอย่างเพียบพร้อมลงตัว ไม่ว่าจะเป็นนักเตะฝีเท้าดี สนามที่ใหญ่ และมีบรรยากาศที่กดดันทีมเยือน รวมถึงมีผู้จัดการทีมที่อยู่ในกลุ่ม A-list อย่างราฟาเบนิเตสเป็นหัวเรือใหญ่ สาริกาดงเคยตกชั้นมาแล้วในปี สองพันเก้า และพวกเขาใช้เวลาแค่ซีซั่นเดียวในการกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง เพราะฉะนั้นครั้งนี้หลายฝ่ายจึงมองว่าอาจจะไม่ต่างกัน ซึ่งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เราจะทราบคำตอบกันแล้ว ว่าทีมใหญ่ที่อยู่ผิดที่ทีมนี้จะกลับสู่จุดที่ควรอยู่ได้อีกครั้งหรือไม่